ถึงว่ากระติกไปก็อำถามว่าชิมเดี๋ยว งอกภาษีนั่นนี่
เอาทักทายสบายดีเพื่อสุขุสุขคนเนาะวันนี้เข้าสู่ซ่องสมัยคือเก่าทุกคนเลยถึงว่าวันนี้ก็ลงมากินต้มงูเห่าแล้วก็คั่วกระแตเนาะกับทีมงานนายพรานเพิ่น
ซีตามก่อน
ส่วนทีมงานนายพรานเพิ่นกำลังคั่วอยู่ตอนนี้ทุกคนเลย
กินเสือแล้วที่ไพ่
เพิ่นได้แล้วเพิ่นโทรมาตามเนาะครับเลยลงมาไปไปเบิ่งกันว่าสิ งูเห่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะไป จังได๋ก็ฝากทุกคนก็ติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของเราทุกคนเลย
คักแล้ว
บ่ได้ตอนยาว
มันอยากยาวโพดนะครับนะ
ยาวบ่
อืม
เนาะ
จะพักแล้วแหละ
อืม
อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ใช้ทางทีมงานเฮา Bao Sommai เนาะเป็นผู้ สำเร็จหรือว่าครัวอะไรพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็เนาะทางทีมงานเฮา Bao Sommai แล้วก็บ่าวสายบัดดงเนาะก็ฝากทุกคนเนาะ กดติดตามให้เด้อทุกคนเลยเพื่อ เฮ็ดคลิปของเฮาเนาะไปพี่น้องไปลุยเลยบัดนี้
โนเฮาเบิดเนาะ หมุยติโนเบิดแล้ว
ขนมเบิดโอ้ยลืมลืมบอกว่าขนมมานำ
เออมันเป็นไร
อ่าพี่น้องปวดคักรีบาน แซ่บแล้วขนาดนี้พี่น้อง
มันเป็นขี้บางเบิดเอาละว่าเนี่ย
มัวแล้วบ่ได้เอาเลย
ต่างคน
เอาผักกระเดามาใส่น้ำบอกคมๆหน่อยหนึ่งเอาบ่
คือบ่
โอ้ยถือกระทักกระแตกกระเตนี่
อันนี้ได้
มันมีผักเสตันเนาะอย่างเนาะ
คือได้ Bao Sommai เขากองคือว่าหล่อคือโลดมอนี่
โอ้ย มีอยู่บ่เนี่ยเก็บติดเด็ดนี่
คือได้เนาะเนาะ เห็นว่าได้
คักแห้งน้อยครับเนาะ เบิ่งกว่า ข้าวคนเบิ่งด้วยทำตอนนั้น ป้า คักเลยดอกนี่มองเพิ่นๆมาได้อันนั้น ถึงว่ากันไปก็ทำถามฟังเชียงโทรศัพท์โหลดใช่กินโหลดเถอะ เป็นผ้า
เสื้อเสื้อเสื้อ
มือหนาสิเลาะลงทางพี่บัด
ฮะ
เสือแห้ง
ว่ามือหนาเลาะลงทางใต้ไปเลาะไปแต่
โอ้ยเสียดายเลยเนาะ
มื้อนั้นก็บ่ได้เลาะเนาะ
อยากอยู่น้ำเด้วะ
มีแต่ขึ้นแต่ซ้ายเหนือ
อืม
นี่นะอ้ายซ้ายนี่อ้ายบ่หลอกลงหัวซ้ายนี่
อยากเบิดแล้ว
ซ้ายนี่เห็นไหม
เลาะเบิดแล้ว
มื้อนี้เห็นไหม
อืม
เออ
บ่มีมื้อนี้ คิดว่าสิบ่ได้หยังได้มื้อนี้ ไปว่าลงในห้องไปว่า งูเห่าก็เลื่อยเลื่อยเลื่อย แต่เพิ่นมาฮอดครับเขาก็ลง แง่เลื่อยพญานาคล้าน
ผิดแต่ว่า
ร้อยบาท แล้วเพิ่นว่าได้กระแต
อืม
ของเลาะคนละภาคเด้เพิ่นลงหัวเจ้าของขึ้นขึ้นเทิง
อ๋อ เพิ่นว่าว่าดึกหมากไม้ขึ้นว่าสิไล่อิหยังไล่งูพุ่นน่ะบ่แล้วแล่น ลงมาใส่อยู่นะ
อ่าเพิ่นคือเห็นมัน เขาดึกดอกไม้ดึกไม้ขึ้นแน่
สดมาได้กับป๊าด
ผักกระเดา ก็มีพี่น้องเอ้ยผักปัญญังบานเนี่ยใส่กับอัน ขัวกระแตแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเฮ็ดบ่ทำดีมันน่ะ
เด้
เออห่วยแล้วมันเตะได้เชียวหายหมดเลย
มันติดน้ำมันนะ จะดึงออกบัดยามมันเหี่ยมันขาดเลย
เออคักเลยคักเลยคือ แบบนี้แหละ
โอ้เชี่ยวชาญขนาดเฮ้ยทีมงานเฮาเนี่ย
ไปได้ปะ ได้แล้วบ่
เพราะว่า
เลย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 
ที่สุดมันจะควักแล้ว
ตำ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 เนี่ยเฮ้ยแป๊บนึง
ชุกแล้วบ่เนาะ
มือ
บ่เฮิงเนาะอายตอนนั้นไม่เบียร์กับซุป
ก็มันครับพี่น้อง
เฮ้ย
มันกว่ามันนั่นเนาะ
เป็นเลย
อ่ามาสมัยแบบนี้
เอาไว้ได้เลยครับซุปเปอร์ครับ
ได้เลยเนาะ
ได้แล้วครับ ยินน้ำใส่ก่อนนะครับยินน้ำใส่ถ้วยนี้ก่อนมันจะเงินบัวนั่น
เดี๋ยวนายสี่ห้าได้บ่สำคัญ เบิ่งแล้วว่าเสียสำคัญได้อ มายินกินเลย
เปื้อนบ่ทางปากมันเนาะ
มันสิเสียของ
บ่เปื้อนดอกนะครับใส่รถ
ยินลงนี่เลย
เรา
เออ
ตอนนี้ก็ขัวกระแตกับขัวนกแล้วก็
จะทิมบ่เชียว
ต้มงูกับซุปเป็นทีเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยมามากินข้าวน้ำกันบาดนี่
บ่แม่น บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าได้บ่นั่นน่ะ
มียังบวง เอามาทุกคนบาดนี้
<laughs>
เลยบ่
อืม เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน
แต่พี่น้อง
ลำเพลินก่อน
แบบแบบขัวบางโลด
อืม อืม
อืมน่า
อะไร
เพราะมันลำเนาะ
อืม
<coughs> เอาแห้งไปเลย
เอาหนักเลยเนาะ
สมัครเลยมันค่อยแทนหมูกี่ต่ออ่านรถ
เอาอันอันนั้นมาด้วยเนี่ยใส่กลางมันนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยใส่กระดูกมันนะ
อืมเห็นแล้ว
อืม อืมหัวบางเลย หัวกระแตมัน
น้ำมันพอดียำขักเลยคือ
ใส่ ผักกระเดาเนาะผักมันยัง
อืม
อืม มานเทือนเถอะเนาะ แน่นอนจะเชื่ออยู่เฮ้ย
มา
ว่าสิบ่ได้หยัง เลาะไปสุด
ไว้สิต่อนกเพื่อกันทำนะ หาไปทวงแท้ๆงูเห่างูเห่าอ่ะ
อืม
มันก็เขาท่าสำเฮือหมดแล้วอ่ะ
อืม เบิ่ง เอาท่านี่ได้ ว่ามันเผาไฟหรอบ่เฮ้ย
พอละ
เออในเรื่องในเรื่อง บ้าไปมันยัน เอามากดเท้า
ถึงแล้วกายสักสี่โมงก็บ่มิดแล้ว
เรื่องของห้อยไปบวงใหม่ๆเนี่ย
อืม
เอามา
ปลาตัว น้อยไม่เหรอครับเนี่ย
เรื่องอะไรตี
อืม
เฮ้ยทำไม
มันขาดช่วงเลย
พักมาในตัวน่ะ
มาแกะหักแล้ว ไม่ได้ข้ามหายมัน
ไหนมันขาดช่วงเลย นำโลกเลยเนาะ มันไม่งามหรอก
แม้กระดูกมันก็ยังนัวเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวพอดีอึกเนาะ
อืม
ถึงมันหลายโพดเห็นไหมเนี่ย
อุ้มไว้แล้วกระดูกมันแบบนัวแบบนั้น
นำเลย
ไปเด้อเด้อตามกันไปได้เนี่ยแบบอึกหนึ่งลองคอลงรถนะ
อืม
อืม
เสนอแม่มันคือบ่เป็นมินเขาบ่เสนอให้เจ้าก่อนแหละ
เอา ถึงว่าแบบลองข้อไปเลยนะ หลายๆมัน อื่นเนี้ย
นี่ก็ยังกัน
อยู่ในเหล่าต้มนะ
หน้ายุงไป <coughs> แซ่บเลย
เอา
เบิ่งสุด
มาพี่น้อง มาพี่พี่น้อง
โอ้
อ่าตัว
หักบ่
โอเค
ขาข้าง
ยันยันสาขาประจำอยู่เราเราเป็นแบบนี้
จะเนาะ บ่ได้
นั่นนะ สิบพันในตุกนะ
อืม
ก็คืออยู่
เออต้มเนาะ
อืม ตัวนี้ได้แสบกว่าอันนั้น
นะ
เพิ่งว่าเปลี่ยนแบบให้เพิ่นก่อนว่ะ
คมๆนั่นยังพอดีเนาะ
เอาบ่ได้มีแต่แค้นคู่แค้นคู่ เปลี่ยนแบบแจ้ง
เป็นแนวกินด้วยเนาะ
เออจะว่าติดใจตัวนี้ไปจักว่า มันขัวบางหรือว่าเนี่ยว่ากระเดา
อืม สำขัวบางเลย
อืม
กูว่ามันลืมไปบ่ใส่เนาะมักกินหัว
อืม
งูเห่า
หัวยัง
งูเห่าเนาะ
เอาไฟเลย
นั่นบ่พอกันเนาะ มัน จริงหัวบ่จัก
ถือมาเป็นยังบ่กะ
อืม
มุยทงยางใช่ปะ โอ้หิวมากยังปวดมือ นะเต๋อ
น่าเติมบ้าน
ง่ายเลย
หนักเนาะ
นี่อะไร
อืม
ตัวใหญ่เติมเนาะน้ำมันกระดูกมัน
ง่ายแล้ว
ถือมาจนได้เปลี่ยนเบื้อง
อืม อืม ถูกแห้ง
ดูมันกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย แข็ง
งำเลย
ดำแล้วบ่
อืม
เครื่องบดมันดีมันเมียนเลย อืม
กินข้าวก็ทำสร้างกันแล้ว
อืม
อืม
ปุดปิ๊บปุดปิ๊บ
มันหลาย
มาเนี่ยไปหน่อยโคตรไปหน่อยเรือคือเก่าอะ
อืม กินอิ่มนะมันแนวเสียบเนาะ
อืม
แนวเสียบกินอิ่มด้วย
กินเรื่อยๆอิ่ม
นี่เนี่ยขอสาวเนาะมาทำเนาะ กินน้ำทอด อืม
แขวมันดังกรอบ
เนี่ยก็ทำ
ยำแขวมันบ่ดังกรอบ
อืม
กระแต
นั่นก็แก้นั่นแกะนั่น บดต่อไปเลยฮะ
ก็จะค่ายอายหมู่เลย
เว้นแล้วมันแซ่บเลย
<laughs> เนี่ยมันแซ่บบ่ ค่าย
หยำบดเอาไป
ค่ายบ่ได้เนาะมันกันเลยเนาะ
เว้ยเลยอืมมันมันเข้ากันเลย
ที่ข้าเสียดายแล้วเนาะ
อืม
น้ำบกตลอด
เออ
เดี๋ยว
แซ่บมันน้ำมันเบิ่งลองขาเลย
อืมเรื่องหากันเลย
โต หอมห่วยห่วยเลย
อืม หยำแล้วก็ใบกระเดาแห้งคักเลยนะ
อืม มันจะไปทั้งลาบผ่านแล้วไม่รู้เนาะคมแหง
อืม แล้วมันก็มาแห้งได้แบบว่ามันไปแบบ รสชาติแบบไปทั้งนั้นนะ
โคนูก็แซ่บได้ใส่ใบกระดอง
อากาศที่เคยเห็นนี่
แซ่บแล้ว
อืม
อืมตัวผักเลย
ทำอาหารหาดาวนั่น
บัวนะ โอ้บัวหายากเลยแบบนี้นะ
หมอเผ็ดอยากอีกแล้วขาดตอนนึงหมอไม้บ่ได้แล้วหมอไม้ขับ
หืม เอาเลย
คนอยากจัดอีกแล้ว
เอาบัวเนาะ
หากบ่
อาจจะว่าแบบว่าหมูยังกินอยู่เด้ แม่นแล้ว อ่ะ
บ่กินมันได้โทรหาเลยว่ะ
น่าคุณได้เรื่องเนาะ
จำเก่าแหละกินสบาย อืม อ่าโต
หอมหลัง
กินหวานลงลำคอเลยนะ
นี่ไงรอดได้เนาะทำเนาะ รอดได้ มันน่าเสียกินเท่า
ก็แค่นั้นเลยเป็นไร
เออ ในหมอเขาดุดไม้ได้ทำ
เดี๋ยวแล้วมันไหนจะปิดคลิปก่อน
ไว้ได้มัน
ปิดไว้แท้
ว่ามันสิเต็มเลย
โมเต็มเนาะผมจะปิดละ
เฮ้ยมากันมาเฮ้ย
แล้วบ่
เอาละ อ๋อบ่เห็นยังบ่เอาครับ
เอาแล้ว
เออ บอกไว้ก็กินแต่เหล้ามากินกินข้าวบ่ได้เลยเสียวนี่นี่นี่เห็นบ่ โอ้สีได้นี่งับมันแล้วนะ ของเสียครับตกก็น้ำกินเลยพี่น้อง
น้ำเสียบเนาะ
อืม
ผักบ่สมัย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ผักแห้งเลยเนาะ
อืม
มันมันยาวกว่างูสิงเนี่ยโอ้ย
ครึ่งหม้อแล้ว
เออเครื่องหมออะไรตัว คำมื้อนั่นสมมุติจริงมื้อนั่นมื้อมื้อตัวเดียวนะ สมผสมมุแดงแล้วแนมแฉบเนาะ
อืม
ว้าย ผักเป็นยัง ลืมผักอีตู่มานำเฮ้ย
ใส่หัวเนาะ
อืม
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเนี่ย ทีมงานเพิ่นก็นั่ง สูบยงสูบยาเนาะแล้วก็ บางน้ำใสน้ำแล้วทุกคนเลย เราตบเฮา มาก็จะได้ปิด
ปลาเขาสามเป็กแล้ว
จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเลยบัดนี้
มึนเฮ้ยหนีเลยบ่
พ้อกันคลิปหน้าเนาะว่าสิมันอีมันอีหยังต่อไปคลิปหน้าเนาะ